Honda WRV ใหม่ ยนตกรรม SUV อเนกประสงค์ 5 ที่นั่งรุ่นใหม่ ที่จะมาเป็นรถคู่ใจเพื่อการใช้ชีวิตที่อิสระในเมือง และพร้อมที่จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของการใช้งานรถ SUV ดีไซน์ภายนอกเท่ มีสไตล์ และให้ความรู้สึกพรีเมียม สะท้อนความเป็น SUV ที่เรียบหรูและแข็งแกร่ง โฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายที่ปราดเปรียว เชื่อมต่อตั้งแต่ไฟหน้าไปยังไฟท้าย เสริมด้วยรายละเอียดต่างๆ ได้แก่ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential และไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันแบบ LED และไฟท้ายแบบ LED ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว มือจับประตูด้านนอกสีเดียวกับตัวรถ เสาอากาศแบบครีบฉลาม มาพร้อมทัศนวิสัยการขับขี่ที่ดีเยี่ยม โดยยกระดับความสปอร์ตไปอีกขั้น ด้วยดีไซน์สไตล์สปอร์ตแบบ Exclusive ในรุ่น RS ที่มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ดีไซน์ภายในผสานความมีชีวิตชีวา และความสปอร์ตอย่างลงตัว เสริมความพรีเมียม ด้วยการตกแต่งคอนโซลกลางด้วยด้ายสีแดง เข้ากับเบาะนั่งหนังสังเคราะห์สีดำ ตกแต่งด้วยผ้าและด้ายสีแดง สะท้อนเอกลักษณ์ความสปอร์ตสไตล์ RS ภายในห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย มาพร้อมเบาะโดยสาร 5 ที่นั่ง โดยเบาะนั่งแถว 2 ปรับพับได้แบบ 60-40 เพิ่มพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย คงเอกลักษณ์ความเป็นรถ SUV พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมระบบทำความเย็นเร็ว และโหมดทิศทางลมเพื่อความสะดวกสบาย เชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย อาทิ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมเครื่องปรับอากาศด้วยกุญแจรีโมท ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วแบบ Advanced Touch และเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายอื่น ๆ ขับสนุกตอบสนองทุกการเดินทางกับเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร พร้อมระบบเกียร์ CVT ให้กำลังสูงสุด 121 แรงม้า มอบอัตราการประหยัดน้ำมัน 16.7 กิโลเมตรต่อลิตร รองรับพลังงานทางเลือก E20 เพิ่มความมั่นใจและความอุ่นใจทุกการเดินทาง ทุกรุ่นย่อยมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ทำงานผ่านกล้องมุมมองกว้างด้านหน้า ช่วยตรวจจับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ จักรยาน และคนเดินถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมี 6 ฟังก์ชันการทำงานหลัก ระบบเตือนการชน พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ พร้อมด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอื่นๆ ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ กล้องส่องภาพด้านหลังปรับมุมมอง 3 ระดับ และมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี โดยมาพร้อมสีใหม่ สีเงิน Stellar Diamond และสีแดง Ignite ที่มาพร้อมหลังคาสีดำสไตล์ two-tone ซึ่งมีเฉพาะในรุ่น RS และทั้งหมดนี้คือ Honda WRV ใหม่ ยนตกรรม SUV 5 ที่นั่ง โดยมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น SV และ RS รุ่น SV ภายในสีดำ ตกแต่งด้วยด้ายสีน้ำเงิน และรุ่น RS ภายในสีดำ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง นับจากนี้วันพิเศษของคุณจะสามารถสร้างเองได้ทุกวันด้วย Honda WRV ใหม่ ที่พร้อมขับเคลื่อนทุกไลฟ์สไตล์ และให้คุณสนุกไปกับการขับขี่ในทุกเส้นทาง All New Honda WRV Drive My Day.